เล่มนี้ด้ามจับหอยเป๋าฮื้อแท้นะครับ ลายสวยจัดเลยนะครับผม ขนาดใหญ่กว่าเล่มที่แล้วนะครับ 6.6 นิ้วนะครับเล่มนี้นะครับเวลาเปิดปุ๊บ มีเสียงแก๊กนี่เข้าล็อกนะครับ ล็อกทำงานพับกลับไม่ได้แน่นอนนะครับ เล่มนี้เหล็กตีทบลายดามันกัสแท้นะครับ ความยาวใบ 2.8 นิ้วนะครับผมสันหนา 2.2 มิลนะครับ เหล็กลายตีทบนะครับ แกนกลาง VG10 สวยงามชัดเจนครับ ใบยาว 2.8 นิ้วนะครับ ด้ามจับ 3.8 นิ้วนะครับ ด้ามหอยเป๋าฮื้อนะครับ ลายสวยจัดเลยนะครับผม สวยทุกเล่มนะครับ สวยแน่นอน ตรงนี้มีสีดำคั่นด้วยนะครับผมตลอดเล่มนะครับ สวยงามแน่นอน แบบประกบนะครับ แกนกลางเป็นเหล็กนะครับ มีเลสแกะลายยึดแกนกลางนะครับ ของดีแน่นอนนะครับเล่มนี้ ยาวรวม 6.6 นิ้วนะครับ คมกริบนะครับ เหล็กตีทบด้ามหอยเป๋าฮื้อแท้นะครับผม คมหวานเจี๊ยบแน่นอน คมจัดจ้านนะครับผม มีระบบล็อกนะครับ liner lock นะครับผม มีระบบลูกปืน ball bearing นะครับ พับเก็บง่ายนะครับผม ใบมีดไม่เด้งคืนนะครับ ตรงนี้จะเป็นเลสนะครับผม ตัวช่วยเปิดเป็นเลสนะครับ สวยงามแน่นอนนะครับผม เลสปัดเงา เฟี้ยวจัด ราคาเบาๆนะครับ 550 บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สวยจัดๆแบบนี้เลยนะครับ รับประกันสวยตรงปกให้ทุกเล่มนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อ add Line มาได้เลยครับ @MANHK นะครับ MANHK มีแอดนำหน้านะครับ 099-021-3034 แมนมีดเดินป่านะครับผม สันท้ายแถมเชือกหนังวัวแท้ให้ด้วยนะครับผม สวยแน่นอนขอบคุณครับ